สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้าคันนี้เป็น Harley Davidson LOW RIDER S นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นตัวไมล์คู่ตัวสุดท้ายค่ะไม่มีอีกแล้วนะคะ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson LOW RIDER S รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เป็นสเปค MLY นะคะ ลูกค้าเป็นตัวประกอบไทยผลิตเดือน แปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานค่ะ จะเป็นสีดำแล้วก็มี Harley Davidson นะคะ ติดที่ด้านข้างถังน้ำมันค่ะ ฟอนต์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะรุ่น Low Rider เลยนะคะ สำหรับปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากปีอื่นนะคะ คือเขาจะเป็นตัวที่เป็นเรือนไมล์แบบคู่แบบนี้เป็นตัวสุดท้าย พอขึ้นปี ยี่สิบสอง ปุ๊บเขาก็จะรวมกันเป็นเรือนไมล์เดี่ยวนะคะ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยก็คืออยากจะได้ตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวสะสมเนาะ ก็คือต้องหาปี ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเรือนไมล์สองเรือนไมล์ตัวสุดท้ายค่ะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็นของ Bassani นะคะ กรองเป็น Screaming Eagle ค่ะ คันนี้จูน Direct Tune นะคะ โม่ง Memphis Shade ค่ะ ลูกค้าไฟหน้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ตุ๊กตาค่ะเป็นของ THRASHIN บวกกับแฮนด์สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็ชุดยกเรือนไมล์นะคะ ปกติเรือนไมล์ก็คือจะเรียงกันอยู่ตรงด้านนี้นะคะ บนล่างเนาะ อันนี้ก็คือยกขึ้นมาอยู่ด้านบนเพื่อให้มองเห็นง่ายเวลาเราขับขี่นั่นเองค่ะ มือเบรกคลัตช์เป็นของ ELITE นะคะ ปลอกแฮนด์ Hard Luck ค่ะ เบาะ Saddleman เอส ดี ซี นะคะ พักเท้าค่ะเป็น เอส ดี ซี เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งคนขับค่ะ แล้วก็คนซ้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เอส ดี ซี ค่ะ ฝา Derby Timer เอส ดี ซี เช่นเดียวกันนะคะ แคชบาร์บวกกับอกล่างค่ะ เป็นของ SAS Thunder นะคะลูกค้า ไฟเลี้ยวหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ ตามแบบฉบับ Club Style ค่ะ ตัวสะสมเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ มีเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า นี่ค่ะ ฝา Derby นะคะ เอส ดี ซี นะคะ San Diego Custom ค่ะ คันเกียร์นะคะ เป็นของ เอส ดี ซี เช่นเดียวกันค่ะ สายหัวเทียน Screaming Eagle สีส้มค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด แท้ เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะ สีเดิมๆเลยนะคะ รถสวยค่ะลูกค้านี้ค่ะ แต่งมาหมดแล้วนะคะ ตามแบบฉบับคลับสไตล์เลยค่ะคล่องตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขี่ใช้งานทุกวันได้ค่ะ แล้วก็ขี่ออกทริปได้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เหลือๆเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ สำหรับราคาค่าตัวของ Harley Davidson LOW RIDER S คันนี้ค่ะ ราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ